ร้อนก็เปิดแอร์
Honda TRX สี่ร้อย EX ครับผม ตัวนี้นะฮะ สี่ร้อย ซีซี ครับ ระบายความร้อนด้วยลมนะครับ ไม่มีหม้อน้ำให้ยุ่งยากนะฮะ ตัวนี้ มีเกียร์ถอยนะครับ มีเกียร์ถอย สภาพเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับ คันนี้โครงนะครับ สวยแล้วแต่เจ้าของอยากทำสีจัด powder coat มาทั้งคันนะครับ สีนี่กริปเลยฮะ powder coat ทั้งคันนะครับ นี่ ล้อสวยๆครับ นี่ ดูฮะ ท่อแต่งนะครับ แล้วก็กันตกนะครับของ Armor นะครับ ตรงรุ่นนะฮะ อ่ะ อันนี้ให้ดูรอบๆ ดูมิติของมัน นี่เลย นี่เลย สวยๆเลยฮะ ชุบโครเมียม รถจะไม่ได้ล้างนะครับ ลองดูฮะ สตาร์ท สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เสียงเครื่องเงียบๆเลย แห้งๆ ไม่มีซึมนะครับ เสียงเครื่องเงียบๆโอเคครับ